เผยข้อมูล Galaxy S ยี่สิบสาม FE ผ่านการรับรองจาก Bluetooth SIG แล้ว อาจเปิดตัวกันยายนนี้ ใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม FE สมาร์ทโฟนสเปคระดับท็อปในราคาที่ไม่แพง ซึ่งอาจจะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้ครับ ถึงแม้ว่า Samsung จะยังไม่ได้ยืนยันว่าจะเป็นรุ่นนี้ แต่ S ยี่สิบสาม FE ก็ได้ผ่านการรับรองจากองค์กร Bluetooth แล้วครับ โดย Bluetooth SIG ได้รับรอง S ยี่สิบสาม FE ถึง หก โมเดล ที่มีทั้ง SM ขีด S เจ็ดหนึ่งหนึ่ง B SM ขีด S เจ็ดหนึ่งหนึ่ง B underscore D S SM ขีด S เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์ SM ขีด S เจ็ดหนึ่งหนึ่ง U หนึ่ง SM ขีด S เจ็ดหนึ่งหนึ่ง W และ SM ขีด S เจ็ดหนึ่งหนึ่ง U ซึ่งยืนยันสเปคบลูทูธว่าจะใช้งานในเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ครับ ส่วนสเปคอื่นๆของรุ่นนี้จะใช้ชิปประมวลผล